สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะฮะ ตอนนี้นะ หลังจากที่พวกเราเนาะซ่อมรถเสร็จนะครับพี่น้อง ก็มาที่ร้านนะ เต่างอยหลังคาเหล็กนะครับ แม่ อะไรนี่ โอ้ แจ๋วเลยนะครับ โปรโมทไปในตัวนะฮะทุกท่านเนี่ย โปรโมทร้านไปในตัวเนาะ เพราะว่าใส่ทำงานนะครับทุกท่าน นี่ โอ้ เจ๊เพิ่น
ตัวเล็ก
ฮะ
อีโพตัวเล็ก
ใช่ใช่ ไปให้อีโพเนาะ อ่ะ แม่มาทำไมนี่
ก็บอกมาจ่ายเงิน
มาจ่ายเงิน <laughs> อ่ะ เราก็จะมาซื้อแผ่นอลูซิ่งเนาะ เพื่อที่จะไปมุง
หลังคาเล้า
หลังคาเล้า <laughs> นะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้มุงได้แอ้มนะฮะทุกท่าน ก็ถือโอกาสนะฮะ มาซื้อไปทำให้เสร็จเนาะทุกท่าน เพราะว่าข้าวก็นะฮะ ต้องเตรียมที่ไว้ข้าวเนาะทุกท่านเนาะ ร้านนี้เป็นขาประจำนะครับทุกท่าน มานะ ลงจากรถมาเห็นหน้านี่ โอ้ <coughs> เขาก็รู้ว่าพวกเรามาทำอะไรเนาะ นี่นะฮะ ก็จะนำขึ้นรถนะ รถผมกลับไปเลยเนาะทุกท่าน เพราะว่าแค่ความยาวแค่ 4 เมตรนะครับ โอ้ ตอนแรกก็ว่าจะเอาเป็นสีเนาะ มันราคามันสูงนะครับ ก็เอา เปลี่ยนใจเนาะ เอาเป็นลายธรรมดาดีกว่านะครับ นี่ครับ โอ้ 3,700 นะครับ 3,717 บาทนะฮะ นี่ รถจะลงไปได้ไหมเนี่ย ต้องผ่าสวนยางย่าหนิงลงไปเนาะทุกท่านเนาะ <laughs> ต้องผ่าสวนยางย่าหนิงลงไปถึงจะลงไปได้นะครับ ส่วนถนนนะครับ เมื่อสักครู่ ไม่ใช่เมื่อสักครู่เนาะ เมื่อเช้าเนาะ เมื่อเช้าผมก็คุยกับท่าน สท. นะครับ เพิ่นบอกว่าเดี๋ยวรออีกแป๊บนึงนะฮะ รถที่จะมาทำถนนก็มาแล้วนะฮะ FC โอ้ สรุปก็ได้นะฮะ ถนนนะครับพี่น้องเนาะ สรุปได้ถนนคอนกรีตนะ ทางเข้าบ้านนะครับ ก็ท่าน สท. บอกว่าน่าจะปลายๆ เดือนนี้นะครับ ก็พอดีเนาะ รอให้ถนนแห้งนะครับ รอให้ถนนมันแห้งนะครับ ต่อไปก็จะสะดวกสบายเนาะ ในการสัญจรนะ เข้าออกทางเข้าบ้านของผมเนาะ ทุกท่าน ส่วนรถก็ยังเหลือนะฮะทุกท่านเนาะ ยังเหลือเบรกมือนะฮะ ยังเหลือเบรกมือที่ยังไม่ได้ซ่อมนะฮะ เนื่องจากร้านเขาลูกค้าเยอะนะฮะ นะ เดี๋ยววันหลังเนาะ นะครับ ไม่ได้ล้างอัดฉีดเลย รถก็มีแต่ใช้กับใช้เนาะ อ่ะ เจอกันใหม่ครับในคลิปต่อไปเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ